มาเจอข้อสอบยากกันสักข้อค่ะทุกคน เรื่องนี้คือเรื่องของ subjunctive นะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะ เราจะได้รู้ว่าเราจะผิดกันจุดไหนนะ เวลาเราเจอข้อสอบอย่างที่ครูเบิร์ตเคยสอนไปนะคะ เราก็ต้องหา subject กับ verb ก่อน it คือ subject is คือ verb ช่องที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ควรจะเป็น verb ที่เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เหมือนกัน เราจะตัดข้อ สาม ทิ้ง ทุกคนดูตามครูเบิร์ตนะ เพราะว่าอันนี้เป็น verb ช่องที่ สอง เราจะไม่ตอบนะคะ แล้วก็จะขอตัดอีกข้อหนึ่งให้พวกเราเลยก็คือข้อ สี่ ค่ะคำว่า have been นะ เหลืออยู่ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง หลายคนก็จะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย ถ้าตรงนี้เป็น verb หนึ่งนะ ตรงนี้ต้องเป็นคำว่า are แน่เลยผิดนะคะ หลายคนก็จะงงเลย เอ้าทำไมมันผิดล่ะครูเบิร์ตเพราะว่าหนูเคยเรียนมา มันต้องเป็น verb หนึ่งสิเรื่องนี้เป็นเรื่องยากค่ะนะคะ เรื่องนี้คือเรื่องของ subjunctive subjunctive คืออะไรฟังดีๆ subjunctive คือจะต้องมีคำบางคำเป็น